รับ้กวดีกี่ใบออมจะไม่อจะไม่ถอดับะไได้หรอะไรอไปนะมแล้วแล้วแล้วปีหน้าคับงานวันนี้งันพิเศวันนี้ก็คืองานยิ่งใหญ่มากกับนี่ครับผมเป็นริลแฟนเพสนะครับกับทาง oppo นะครับผมเป็นรุ่น m n 3ฟิลนะครับครับผม ความพิเศษมันมีอะไรบ้างกับกิจกรรมของการเดินก็จะเป็นกิจกรรมที่ไม่เหมือกับแฟนๆทุกคนเนี่ยครับผมแล้วก็จริงๆก็จะมีตัวแพ็กเกจพิเศษชื่อว่า The g ก่าได้ไลฟครับผมข้างในก็จะมีทั้งแบคกัสซีนมีทั้งตัวโทรศัพท์ Oppo เนี่ยแล้วก็จริงๆมีตัวแบบว่าความพิเศษในนั้นก็คือมีลายเซ็นของคุณด้วยลูกพีพีข้างหน้าสวยมากนะสวยมากชอบมากครับก็จริงๆเป็นคอนเซ็ปที่ถ่ายกับทาง Oppo เนี่ยครับว่าให้แสดงเห็นว่าแบบ Oppo f l i p เนี่ยมันเดินปังขนาดไหนอ่า มันจึ่งมันสวยมากับกล้องที่ดีกว่าพับกับกล้องที่ดีกว่าเป็นชุดง่ายๆอีกแล้วมากับคอนเซ็ปแบบสีทองครับผมก็แบบว่าก็เลยแบบทองขึ้นมานิดนึงรุ่นนี้ไม่น่าคอนเซ็ปยังไงครับรุ่นนี้รุ่นนี้ใช่ไหมครับผมก็จริงๆก็คอนเซ็ปที่บอกเลยครับว่ากับพับกับกล้องที่ดีกว่าก็หมายความว่าจริงแล้วเนี่ย โทรศัพท์กลิฟเนี่ยของทาง oppo มีกล้องที่มันดีมากจริงๆแล้วก็ตัวเซลฟี่เนี่ยมีระบบเป็น ultra er wide นะครับผมก็อยากทุกคนลองใช้กันจริงๆ oppo อยู่กับพี่มาประมาณหัวเห่ปีแล้วตัวนี้เป็นกลิฟตัวแรกของพี่เลยได้ที่ได้มาก็คือแบบตื่นเต้นตมากๆครับคือพี่พกรุ่นนี้ไปแฟชั่นวีคตลอดหมายความว่าทุกครั้งที่ไปแฟชั่นวีคอย่างเงี้ยเราเพราะว่าสเปซที่มันแคบใช่ไหมครับหมายความว่าเรานั่งแคชชิดอย่างเงี้ยแล้วหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ้าสมมติเราถ่ายอย่างเงี้ยบางทีแขนเราไปแบบ บางเขาหรืออะไรเขาแต่เรามีทริปตัวนี้เรายกขึ้นมาอย่างเงี้ยก็คือได้เลยแล้วคือเราก็สามารถแบบคค c o r d สถิติได้เลยพับได้มากขึ้นถึงเป็นล้านครั้งแล้วใช่พับหนึ่งล้านครั้งก็ไม่พังพังครั้งที่หนึ่งล้านหนึ่งยังไงก็ไม่พังไม่พังแน่นอนอ่ะฝากไปกันได้ครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับเป็น o p p o f i n d s f l i p นะครับผมอยากให้ทุกคนไปลองใช้กันนะครับไรนะครับ เป็นสีลิมิเต็ดด้วยครับผมเตโซเดวไลายนะครับผมยังจับจองกันได้อยู่ครับครัพี่าส่งใครไปก็ไม่ได้มงชาวไห่ก็ลงมาตีแล้วก็ส่งพีไปแล้วต้องส่งใครทำอะไรอีกไปไหนนะก็พีพีเดียวก็ส่งพีไปแล้วพร้อมไหมคะพร้อมพร้อมแน่นอนเดี๋ยวเราต้องทำการเต็มตัวละยกเลิกงานทั้งหมดนะเต็มตัวไปตอบคำถาม ทราไหนี่ยเขาลงลงมาสิว่ายังไงพ well, ี่พ er ีก็ไม่เคยช็อตไม่เลยไม่ช็อตบ้างอะไรบ้างนิดหน่อยแล้วแต่บางทีบอกว่ามึนๆนิดหน่อยพี่ได้เข้าไปดูไวรัลหรือเปลาบอกว่าเขาแบบเอาอันไหนมาใช้ก็ก็ดูบ้างนะครับผมบางอันก็แบบย้อนกลับไปดูอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบมันเยอะมากจนงงไปหมดแล้วตอนนี้ก็คือแบบอ่าอย่างเงี้ยคิดว่าเราจะมีตำนานหรือประหาไม่คิดเหมือนกันเราก็ตอบแล้วก็พูดไปเรื่อยอ่ะพี่ แต่ทักษะของการตอบคำถามของพี่คือขั้นเหนือเลยนะขั้นเหนือเลยหรอใช่เจอแน่มิสยูนิเวอร์เจอแน่อ,อันนี้เตรียมไปประกวดเตรียมไปเป็นโค้ชเป็นกรรมการโดนโดนแน่เราต้องมีเคล็ดลับอะไรไหมคะแบบว่าทุกคนแบบไม่เคยทับมาโอ้จริงๆคือว่าไม่ไม่มีเคล็ดลับหรอกครับจริงๆคือว่าการการตอบคำถามมันคือการที่เราจะโชว์อินอาร์ติจูดแล้วเนี่ยแหละจริงๆตอบ ผิดถูกพี่ว่ามันมันวัดกันไม่ได้น้องเหมอนครับว่าคนเรามันหลายความคิดมากอะไรเงี้ยตอบพี่ตัวเองรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราตอบเราเรารู้สึกมีความสุขที่เราจะได้ตอบมันก็พอแล้วมั้งครับน่าจะนะไม่รู้เหมือนกันมันมีจังหวะที่แบบลงแรงแม็กซ์เก็บไม่ออกเหมือนกันเราจะตอบไ็มีนะครับมีก็มีหลายๆทีก็แบบมีแปรงบ้างอะไรเงี้ยจริงๆพี่ว่ามันมันอยู่ที่ว่าแบบสถานการณ์ที่เราเจอด้วยอะไรเงี้ยยิ่งเราตื่นเต้นเยอะๆอย่างเงี้ยอาจจะเจอแล้วจะแบบออออะไรนะอะไรอ่ะพี่เบนึง

เหมือนเราเราได้มีโอกาสได้เจอแบบแฟนๆเยอะขึ้นด้วยช,ช่วงนี้ได้มีโอกาสไปต่างประเทศเยอะขึ้นด้วยดีใจมากๆที่แบบเหมือนด้วยความเป็นเราอย่างเงี้ยแฟนๆก็ยังรักเราเหมือนเดิมแล้วก็ให้การพพอร์ตเราดีขึ้นดีขึ้นกว่าเดิมด้วยที่ีหลาย,ลยคนบอกว่าเวลาฟังสัมภาษณ์แล้วแบบมีความสุขเราแบบว่าตองทุกคนก็ฟังได้ได้ง้นนั่งฟังเลย ดีใจดีใจครับผมเป็นส่วนหนึ่งของความสุขของที่ที่ให้ทุกคนได้อะไรเงี้ยพี่ก็ดีใจมากๆครับจริงๆไปนั่งอ่านอะไรอย่างเงี้ยพีทจากของหลายๆคนก็เป็นความสุขที่ส่งกลับมาให้ตัวพีทนะครับพรอโสักแปลอะไรนะฮอโบสักแปดถ้าจัดจะซื้อหรือเปล่าคนจะซไม่าเออตัวจะซื้อไม่นหรอเาเอีได้สเราได้ไปให้เลขหน่อยเออยังไงรัญ้า เล่นเกมเล่นเกมเฉยๆเราคราวนี้เข,นเขาให้เกยียรเลขอะไรเงี้ยครับแล้วก็ได้เขียนเลขไปตามที่แบบเราคิดไว้ในหัวอะไรเงี้ยเพลินถูกหวยพอดีเออเขาถูกหวยกันหมดเลยทั้งทีมก็ดีใจกับเขาด้วยครู้สึกว่าเป็ช่วงนี้คือเราแบบทำอะไรก็ขึ้นครับะไม่ได้เราพูดอย่างนี้ไม่ได้เราต้องแบบว่ายังไงเดี่ะทำยังไงก็กขอให้ทุกคน happy แฮปปี้ละกันเออ อะไรนะครับทัานนี้เขาขออีกิสระหนูขอบ้างหนูอยากได้สายยาดาราที่มาแต่ใหม่ที่ต้องมาสายยาปีนี้พี่ต้องได้ให้พี่นักข่าวตั้งสายยาดาราให้พี่หน่อยได้ไหมแล้วถ้าพี่ตั้งเกิดเปลี่ยปลี่ยนตั้งว่ายังไงไม่รู้เหมือนกันเอออกิดเปี่ยนเขาเป็นลูกค้าครับไปเชียงใหม่ทุกคนกล่าวว่า น่าเกลียดมากพี่ใครเขาไปกินแอลกอฮอล์กันแบบนั้น <laughs> ไวิรัยก็ <laughs> ไปไปกับเพื่อนๆนี่แหละครับผมเป็นเวลาพักผ่อนไปดีบิวกินก็ไปต่างประเทศแล้วก็พี่ก็เลยขอพักด้วยเลยเนี่ยไหนก็จบจากคอนเสิร์ตเขาแล้วครับผมที่เขาใช้พี่เยอะๆอย่างเงี้ยพี่ <laughs> <ๆ>ก็เลยเหนื่อยเง,งี้ยก็ต้องไปพักใจบ้างอะไรบ้างไปที <laughs> <ST> ่ไหนก็บินดาวอะไรนะครับไปที่ไหนก็บินดาวก็ตกใจเหมือนเหมือนเราเข้าไปอะไรเง <laughs> ี้ยคนก็เหมือนแบบเอ้ยไม่ได้สนใจอะไรก็จะมีทักบ้างอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ พอเหมือนเพลงเปิดขึ้นมาแล้วอยู่ดีก็แบบหนูก็อ้าเป็นไงคะวันแบบนี้เห็นว่าคนร้องเพลงไฟบอยแบบจะราวกันดีใจมากที่แบบว่าเพลงไฟบอยไปถึงประเทศเชียงใหม่ได้ไปถึงประเทศภูเก็ตได้แค่ไหนมาทำไมมาทำไมมาทำมามาทำบุญที่ไปทำบุญครับผมสนุกไหมคะคลิปนีสนุกครับก็ถือว่าได้ไป พบเจอ,เอ,อประชากรประเทศเชียงใหม่ชาวประเทศเชียงใหม่<ร>ัมดีใจาจากที่กรุงเทพไม่คือดีพอเจอเพราะดีาจจากที่กรุงเทพไม่พอไปเจอประชากรที่นู่นก็คนละวายนะครับผมจริงๆด้วยอากาศด้วยที่นู่นนะมั้งมันเลยทําให้คนแบบออกมาจอ,อกย,ยกันเยอะคนทำแอคทิวิตี้กันเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับผม<อ>แล้วแบบได้เจอได้ได้เห็นแบบเขาใช้ชีวิตจริงๆแบบคนเมืองเชียงใหม่เขาใช้ชีวิตกันยังไงอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเอ้ยก็ก็ก็สนุกดีก็มีโอกาสเดี๋ยวจะกลับไปเยือนประเทศเชียงใหม่อีกรอบต้องให้ออนบัวเทีรนแก๊

ได้ข่าวว่าไปเล่นกับหม่งกับหมาด้วยนี่อ่าอากาศหนาวนี่อ่อันนี้เคยตรวจสอบก่อนนะเอาเลนะครับเช็คตลอดก็มีเช็คตลอดไหมหรือว่าส่งมาก็ดูในไอจีพร้อมพร้อมพี่ๆทุกคนนี่แหละครับมีมีฝากซื้อของขันอะไรของอะไรไหมของขันล้วครับฝากซื้อของก็ไม่ไม่อยากฝากเขาก็แบบอยากให้เขาไปเที่ยวอะไรเงี้ยส่วนใหญ่เขาไปเที่ยวธรรมชาติด้วยครับผมก็เลยไม่ได้ฝากซื้อของอะไรเป็นพิเศษ กับน้องๆยิ่งเติมที่เราฝึกบ้านมีส่วรวมอะไรนะฮะบ้านบ้านบ้านกดีบิวไปแล้วบ้านเดบิวไปแล้วกาลังจะเดบิวกาลังจะเดบิวทำไมอะกาลังจะเดบิวให้กำลังใจน้องยังไงอ๋อดูความรู้สึกยังไงก็ดีใจกับน้องๆด้วยจริงๆเห็นน้องๆมาตั้งแต่เป็นเทรนนีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บางคนอย่างเงี้ยในระหว่างที่พี่ยังอยู่นาดาวจริงๆก็ได้มีโอกาสเห็นน้องๆมาตั้งแต่ตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้เห็นน้องๆเติบโตมีความสามารถ แล้วก็เก่งจริงๆทุกคนเก่งจริงครับผมดีใจด้วยที่จะได้เดบิวต์ในฐานะศิลปินวงบัสนะครับผมแล้วก็ขอให้น้องๆทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จมากๆอย่างช่วงที่เขาเป็นเพลงแบบที่นีได้กำลังใจน้องเลยนะก็ก็มีส่งอาหารนั่นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนน้องเขาเหนื่อยอยากกินอะไรก็ส่งไปอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเป็นลูกรักนพี่โยมเลยตอนนี้ยืนหนึ่งยืนหเลยหรอจริงนีพี่คือ number one ของพี่โยง างานหนึ่งพี่ขารูปใหญ่โตประดับจานทร์จัจตุรัมย์จัตุรมย์มค่ะดีแบจมากดีก็ดีดีใจครับได้กลับไปเหมือนที่กล้องเออ่ที่ที่รู้จักกันที่รู้จักกันอะไรเงี้ยครับผมเขาก็ชวนไปงานบอลพอดีอะไรเงรี้ยก็เลยโอเคได้เดี๋ยวไปเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าก็อยากกลับไปเจอเพื่อนๆอยู่แล้วเพราะว่าก็มีเพื่อนๆที่อยู่ที่นอนมั่วอะไรเงี้ยครับมิหนามิหนาทีที่เห็นรูปเราไปขอ,อจันงทร์เป็ไงบ้า ก็ดีใจนะครับดีใจแต่ว่าเหมือนรูปที่เห็นน่าจะเป็นรูปเมื่อวันสองปีก่อนสี่ปีก่อนเลยสักอย่างเนี่แหละครับผมก็ดีใจครับดีใจมากๆที่แบบเหมือนครั้งหนึ่งเราเคยไปนั่งตรงนั้นนาอแปลกสอนวันนี้เราได้กลับมาดูตัวเองอยู่ตรงนั้นก็ดีใจมากๆครับก็ภูมิใจในความเป็นชาวอัศวัน